งานฉลองกฐิน บ้านป่าสักใต้ ตำบลกองหลัก อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ตอนมีกฐินตั้งที่บ้านโรงกฐินกำลังสวด
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา พุทธัสสะ อะระหังสัมมา
พระกำลังสวดให้พรพระ มีการใส่บาตร
โน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ เทวะมะนุสสานัง พุทโธ
ให้พรพระ
โต
พระสงฆ์กำลัง
ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก
ชัยคาถา
ลิโก
สวดมงคลคาถา
โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญาปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสา นิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง
กำลังทอดกฐิน
มุนินโท เตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิ พุทธะชะยะมัง
ใส่บาตร
อัฏฐะคาถา โย วาจะโน ทินะทิเน สะระเต มะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัททวานิ โม
สวด
สุขัง อธิคัมมายะ นะโร สะปัญโญ การุณิโก นาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปุเรตวา สัพพา ปัตโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเนะสัจวัต นะโหตุเตจยมังคลังทยันโต ทิยามุเลสากยานัง นิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิตยาสุจยมัง อปาราคิตปานังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อาปาโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภา สุโหติตังสุขโน
ตอนนี้ญาติโยม
สุโมโห
กำลังใส่บาตร
โต จะสุเยตัง
ข้าว มีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์
มาจาริสุปตาคินังกายกัมมัง
รับบิณฑบาต ในงานทอดกฐิน
กัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังป
สามัคคี ที่บ้านป่าสักใต้ ทอดกฐิน
ณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตาเท ปาทาคิเน คาลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสทธาโสทีภวันตุเต
นี่ก็มีหนอง
ภวตุสัพพมังคลัง
น้องชาว โอ้ คลอง
ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา
นี่ของโบราณ ของเพชร เรามาเห็นของโบราณ
เว นัสทธาโสทีภวันตุเต
มาในงานทอดกฐิน
ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
สาธุพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และใส่บาตรเช้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ มีญาติโยมสาธุชนมา แต่ของโบราณกาล อันนี้นำ อาหารแห้งภัตตาหาร ไปถวายพระสงฆ์ ใน รับบิณฑบาตในเช้าวันนี้ กับข้าวหวานอาหารแห้ง มีกับข้าว อาหารแห้ง นี่แม่ครัวพวกแม่ครัวกำลังจะ ทำกับข้าวเลี้ยงคนประชาชน ทุก โอ้อันนี้ปลา ยังนี่
ปลานิลจ้ะ
ปลานิล ปลานิล ปลานิลไก่ทอด โอ้
อันนี้หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว <laughs> หมด โอ้
แต่หม้อเอาไว้
อันนี้ ลอดช่องอร่อยอร่อยนะเนี่ยโอ้ลอดช่อง <laughs> เอาเยอะอีกโอ้โห
ไอ้นั่น
อันนี้
ปลาค่ะเปิด
เออ
เปิดหม้อ
ลองชิม
นี่ค่ะกระเพาะปลา
อันนี้กระเพาะปลา รู้สึกว่าน่าทานมาก โอ้น่ากินอีหลีเนาะ ยังบอกกล้ากินเลยเอาไว้กินพร้อมกันเอาไว้กินพร้อมกัน
กินก่อนได้
เอาไว้กิน ไว้กินพร้อมกันเดี๋ยวจังเนี่ย
พร้อมกันไม่ได้กินหน่อยเขาต้องกินก่อนอิ่มก่อน
<laughs> เออไว้กินพร้อมกันเดี๋ยวเพิ่น เอา โอเค แล้วอันนั้นล่ะมันยังล่ะอันนั้น ต้มยังอ่ะ
ต้มยำไก่ค่ะ
นี่ต้มยำไก่ โอ้อันนี้กับข้าวต้มยำไก่พี่น้องเอ้ย โอ้อร่อยอร่อยนี่เลือดพุ่นๆเลย
เปิดแล้ว
รู้สึกว่าโมโหน่าดู
รู้สึกว่าโมโหน่าดู
เออโมโหนะเนี่ยเดือดแล้ว ของอร่อยอร่อย ของอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย โอ้ลาบอันนี้ลาบพี่น้อง ลาบลาบอร่อยอร่อย เออลาบ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป ลาบ ลาบ กับข้าวที่จัดเตรียมไว้ให้พระสงฆ์ที่มา นี้ มีโตก มีข้าวหวานอาหารแห้ง อันนี้มี
มาเด้อ มาเด้อ เอาเข้าไป น้ำส้มน้ำหวาน